อ๋อเปิดพามาก็พาชมบรรยากาศหลังฝนตกที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ กุสุมยโสธรไทยแลนด์ไทยแลนด์ ชมบรรยากาศ ฝนตก ยังไปไหนไม่ได้พาเดินป่าดีกว่า เดินป่าหาเห็ด พาเที่ยว วันนี้ เห็ดดอกเดียวเมาได้พี่น้อง ชมบรรยากาศ วันพระที่วัดป่าหนองบัว บรรยากาศตอนเช้าๆอ่ะเอาใหม่ครับ ก็ไปไร ไม่บอกกอพี่เลยไม่เก็บออเดอร์ ก็กำลังหล่อนก็บานเฮ้า บรรยากาศ สบายสบายหลังฝนตก วันตกทั้งวัน อ่าบรรยากาศสวย บรรยากาศที่วัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ เฮ็ดเบียร์ ชมบรรยากาศสบายสบายที่วัดป่าหนองบัว หมู่ยี่สิบตำบลกุสุม อำเภอกุสุมยโสธร ชมบริเวณวัดป่าหนองบัว พาชม ชมแต่หินแต่ ภูเขาเดี๋ยวกลัวเบี่ยว เอาบรรยากาศที่วัดดิให้ชมสบายสบาย บรรยากาศ ที่สวย ก่อนเห็ดปวกจะออก อ๋อกินได้อยู่บ่พี่น้องเห็ด เห็ดหนวดฤาษีเขาว่า เขาว่าเห็ดหนวดฤาษี เห็ดหนวดฤาษีนี่กินได้ปะ กินได้คอมเมนต์มา คอมเมนต์มาบอกแน่กินได้ป่ะเนี่ยเห็ดหนวดฤาษี เห็ดหนวดฤาษีโอ้ออกหลายครับ กินได้ก็บอกแน่ละพี่น้อง เห็ดหนวดฤาษีเอา สามารถกินได้ป่ะ เคยกินไม่เคยกิน ออกเต็มเลย เห็ดหนวดฤาษี พาชมบรรยากาศ วัดป่า หนองบัวพาเดินเที่ยว เดินเที่ยวในป่านี่แหละ ค่อยเป็นค่อยไป ดูให้หน่อยช่องเล็กๆช่องเล็กๆยอดวิวก็ไม่สูง สาธุชมไป เที่ยววัดป่าหนองบัวหมู่ยี่สิบ แต่เห็ดเบี้ยพี่น้อง โอ้นะเห็ดเบี้ยหลายครับ เห็ดเบี้ยเห็ดเบี้ย บรรยากาศที่วัดป่าหนองบัว <coughs> ตอนเช้าเช้าวันพระ มาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยขอบพระคุณ สาธุสาธุสาธุเจริญพร